สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคม เป็นของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะมิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ขอถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็รู้ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ไพ่เนี่ยเขาจะมีอะไรบอกกันบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ทีนี้ไพ่เราจะเลือกมาหมด12ใบ12ใบนี้ก็มี12ตำแหน่งนะ แต่ละตำแหน่งก็มีความหมายเดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เราก็เลือกไพ่มาครบ12ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเรียงตามหน้าไพ่กันเนาะ เรามาอ่านตามหน้าไพ่กันนะ ทีเนี้ย ตัวตนของคุณคือได้ มีพระฤหัสบดีกับ พระราหูอยู่ตรงนี้ ก็มองว่า มาดูตัวตนของคุณเห็นไหมคะ เป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวพระราหูก็มองตรงจิตว่า ในการบริหารการจัดการต่างๆในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณก็ต้องใช้ความ รู้ความสามารถของคุณเอง ความสุขุม ความรอบคอบ ความฉลาด แล้วก็ในเรื่องของตัวบทกฎหมาย แล้วก็รวมถึงเป็นคนช่างสังเกต ความคล่องแคล่วว่องไว ปฏิภาณไหวพริบดี อย่างเงี้ย การจัดการในเรื่องต่างๆ ในเดือนกรกฎาคมคิดว่าจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ คำพูด ของชาวต่างชาติ หรือผู้มีอิทธิพล นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็คนที่ ผู้ที่อะไรนะ ทำธุรกิจที่ สีเทา หรือ คนที่ทำงานกลางคืน อันนี้คือก็ต้องดูนะบริบทของเราว่าเราเกี่ยวข้องคนพวกนี้หรือเปล่า ที่ให้ระวังคำพูดเพราะว่าเห็นไหมคะเนี่ยพระราหูพ่นควันมาบดบังพฤหัสบดีทำให้ ระวังว่าคำพูดเขาอะมันคล่องจนเกินเหตุเลยเกินว่าคำพูดเขาอะ จริงหรือไม่จริง ต้องเช็คดูกันให้ดีนะเรื่องของคำพูด รวมถึงอาจจะมีใครติฉินนินทาคุณเองก็ได้ อันนี้คือถ้ามีใครติฉินนินทาเราเนี่ยไม่ต้องไป ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น ปล่อยวางไป เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าคุณเป็นคนยังไง เป็นตามที่เขาพูดหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้เป็นตามพูดเราไม่ต้องเดือดร้อน อันนี้คือใช้หลักธรรมะคือให้ปล่อยวาง ก็ต้องอดทนนะ หรืออาจจะเป็นคนเราจะเป็นคนที่ในเดือนนี้จะมีความเนี่ย เก่ง ตัวเองเป็นคนเก่ง แล้วก็มีความสามารถรอบด้านน่ะ มันก็มีคนอิจฉาเป็นของธรรมดา อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง การเงินก็จะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยู ก็มองว่าการเงินคุณก็ได้จากพวกเงินเดือน บางคนก็จะได้จากความรู้ความสามารถ พิเศษของตัวเอง ดูว่าแต่ละคนน่ะ มันก็จะเก่งเฉพาะทาง ความสามารถคุณน่ะสามารถสร้างเงินให้คุณได้เหมือนกัน หรือได้จากการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆขายขึ้นมาก็ได้ หรือบางคนเองก็ได้จากอะไรอ่ะ จากการคิดเขียนผลงานขึ้นมาใหม่ สร้างผลงานขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน หรือบางคนจะได้จาก การ ทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนเลยนะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น หรือบางคนก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เหมือนกัน แม้กระทั่งค่ารักษาพยาบาล อันนี้ต้องระวังด้วยนะ ขอให้ดูแต่ละคนเลย ทีนี้ การเงินเนี่ย นักก็บอกว่าคนที่ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บอยู่คุณมาถูกทางนะ แต่คนที่ปัจจุบันน่ะคุณไม่มีเงินเก็บอ่ะ คุณก็ต้อง ดูว่าวิธีการใช้เงินของเราอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เงินแบบไหน หาสาเหตุที่เจอและตั้งเป้าหมายไว้นะ ว่าต่อไปเนี้ยเราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อย เก็บตะกะ เงินเก็บจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ อย่างเช่นอะไรอ่ะ ถ้าคุณมีเงินเก็บ คุณไม่มีลูกหลานดูแล ก็ถือว่า คุณก็ไม่เดือดร้อน แต่ในกรณีที่คุณไม่มีลูกหลานดูแลเนี่ย บอกด้วยว่า ต่อ ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บไม่มีลูกหลานดูแลเนี่ย อันนี้มันต้องเป็นปัญหาคุณแน่นอนเลย เราเองอะ เวลาเกษียณก็ต้องไปทำงานเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหม ทีเนี้ยณเวลานั้นน่ะร่างกายเราอะจะแข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่า ส่วนคนที่ รายจ่ายมากกว่ารายรับก็เหมือนกัน ทำบัญชีแล้วดูในบัญชีรายจ่ายคุณว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างบางคนก็คือทั้งหญิงทั้งชายนะ เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ของฟุ่มเฟือยทั้งหลาย การซื้อลอตเตอรี่ อันนี้เข้าใจการซื้อลอตเตอรี่ทุกคนนะต้องการถูกลอตเตอรี่ แต่ถ้าใน พื้นชะตาเดิมอะที่เราไปดูแบบวันเดือนปีเกิด ถ้าเราไม่มีดวงจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณก็ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกหรอก นอกจากเวลา ดาวจรไปอยู่เรือนราพะละ อันนั้นอะมีเกณฑ์ที่จะถูก แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของมีคนเอาเงินสดมาให้ ได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนเลยนะว่าเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ ก็เลยว่าถ้ามันอะไรที่มันตัด ได้อะ ควรให้ตัดแล้วมาเก็บ เป็นเงินเก็บด้วย อันนี้คือทุกคนก็ต้องไป จัดสรร บริหารการจัดการการเงินของแต่ละคนให้ดีๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนี่ ตำแหน่งสหชาคือการสื่อสาร การเดินทาง เพื่อนฝูง คนรอบตัว เป็นดาวอาทิตย์กับดาวพระราหู เห็นไหมคะ พระราหูอมพระอาทิตย์ ก็อาจจะทำให้ความอึดอัดเกิดขึ้น กับเพื่อนฝูงเอง คนรอบตัวเองอะเนื่องจากอะไรล่ะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันก็ได้ หรือมีความ เพื่อนเราอาจจะไม่สบายก็ได้ หรือแม้บางคนเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการเดินทางก็จะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่า การเดินทางก็ต้องระวังเหมือนกันว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอะไร เรื่องของระบบไฟ ระบบลม พวกลมยางอะไรพวกนี้เอง เราก็ต้องระวังเหมือนกัน นี่คือต้องดูของแต่ละคนนะ แต่คิดว่าถ้าปัญหาต่างๆ ตรงนี้นะมองว่าถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้างของเราเนี่ย ให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน แล้วก็ แค่ว่า ให้ฉลาด แล้วก็ช่างสังเกตดูว่าวิธีแก้ปัญหา จะเป็นยังไงกันบ้าง คือเราไม่ต้องไปเขาเรียกว่า ไปวุ่นวายมาก คือให้อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ คอยดูสังเกตสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็หาวิธีแก้ไขอยู่เงียบๆ ปัญหาตรงนี้นะว่าทุกคนแก้ไขได้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งของพันธุกันบ้าง พันธุเนี่ยเห็นไหม เป็นดาวศุกร์กับดาวเกต ก็มองว่าบางคนน่ะ เรื่องของญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่คุณเองเนี่ย จะมี สิ่งดีๆ มีเงินสดเข้าบ้านก็ได้ หรือได้ของสวยงามๆ หรือเป็นพระเครื่อง บูชาเข้ามาไว้ที่บ้านก็ได้ เป็นพระที่แบบ มีชื่อเสียง ที่คนนิยมชมชอบของแต่ละคนนะ หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถได้ที่ดิน อาจจะเป็นที่ดินที่สวยงาม หรือบางคนน่ะบ้านอาจจะมีการต้องรีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านโดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ อาจจะมีการซ่อมแซมเกิดขึ้น ทีนี้ บางคนก็ต้องระวังเรื่องของรถเหมือนกัน อาจจะมีการต้องตกแต่งรถเหมือนซ่อมแซมรถเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ เพราะว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมมีสายฟ้าเนี่ยพาดมาตรงที่ ดาวศุกร์เนี่ยก็เลยทำให้บางทีก็เหมือนกันเปลี่ยนแปลง โดยที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ก็ต้องดูว่า มันมีเหตุอะไรของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งของปุตตะบริวารมั่ง เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระราหู ก็อีกอะในเรื่องของบุตรหลานบริวารเนี่ย อาจจะต้องมีปัญหาคุณแก้ไขเอง คือให้ดูว่า ปัญหาของแต่ละคนของบุตรหลานบริวารคุณเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็มองว่าแต่บางคนเนี่ย ลูกหลานเราบางคนก็จะมีความดื้อบ้างอะไรบ้างตามประสาของเด็กนะของแต่ละวัยนะ แต่บางคนเขาก็มีความฉลาดในตัวของเขา เป็นคนที่ช่างสังเกตมีความคล่องแคล่วว่องไว หรือบางคนก็อาจจะได้ บริวารเข้ามาใหม่ ทีนี้คือก็ต้องดูให้ดีๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาของบุตรหลานเราเองอ่ะเห็นไหมคะ บางทีเขาอาจจะพูด มีอะไรที่ปิดบังเราบ้างอยู่ก็ได้นะ อันนี้คือดูของแต่ละคนนะ รวมถึงบุตรหลานบริวารเราอาจจะไปก็ได้ ติดในเรื่องของเกม ออนไลน์ไหมก็ต้องดูของแต่ละคนนะ ในเรื่องของธุรกิจของเองอ่ะคุณก็อาจจะได้ นะ การ connection ใหม่ๆ ได้เพื่อน การ support จากหน่วยงานบางหน่วยงานก็ได้ คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะ ให้ปรับเปลี่ยนตามนั้น ทีนี้เรามาดูที่เดือนอริมั่ง อริเนี่ยก็มองว่ามันเป็นได้ ให้มองสองมุมคือมุมบวกกับมุมลบ มุมบวกคือถ้าคุณจะริเริ่ม จะบุกเบิกทำอะไรเนี่ย คุณก็ต้อง ใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งที่คุณทำที่คุณริเริ่มจะ ประสบความสำเร็จ จะคล่องตัว แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือมุมลบ หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ เกิดจากใคร เกิดจากคนอื่น ที่มากระทบในตัวเราเองเป็นเรื่องอะไรล่ะ สมมุติว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของ สมมุตินะ อันนี้คือเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็คือการเงินน่ะ เราอาจจะไปกู้เงินแบงก์ สัก จะมาทำ อะไรสักอย่างนึงเนี่ย ผลปรากฏว่า เราไปกู้เนี่ยเราไม่ได้ 100% เราอาจจะได้แค่ 50% ทำให้มันก็เหมือนกับ สิ่งที่เราทำอ่ะ มันก็ยังติดขัดเกิดขึ้นได้นี่คือให้ดูของแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง ทีนี้เรามาดูเรื่องตำแหน่งของปัตตนิมั่ง ปัตตนิคนมีคู่คนมีแฟนคนคุยกันนะก็มองว่าจะมีการคุยกันเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันดี พากันไปซื้อของใช้ของกิน แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ชอบกินจุกจิกด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ อันนี้คือเรื่องแต่ละคนนะ ส่วนคนโสดก็จะเจอกับเนี่ย การติดต่อสื่อสาร การเดินทางเองก็ได้ รวมถึงสื่อออนไลน์ก็ได้ อันนี้คือให้ดูกันให้ดีๆของแต่ละคน เพราะว่านี่คือเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ ไม่ได้ดูส่วนตัว ต้องไปปรับตามหน้างานนะคะ แล้วคนที่ ความรักผิดหวังมาโดยตลอด หรือไม่มีคนไม่มีใครมาคุยเลยเนี่ย ไม่มีแฟนเนี่ย ไปดูดวงก่อน ว่าเรื่องความรักเรามีดีไหม ถ้าดีก็มีไป แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ค่ะ คุณจะได้มีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินได้เยอะๆ เที่ยว ไม่ต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังเมื่อสมหวังนะ และส่วน คนที่จะตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่อ่ะ ลองถามตัวเองดีๆนะ ว่าเราพร้อมที่จะไปทำหน้าที่สามีภรรยาแล้วหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนานี่เขาจะมีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า อันนี้คือดูแต่คนเลยนะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ตำแหน่งมรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะก็เหมือนกัน เป็นดาวเกต ก็ให้มองสองมุมก่อน มุมบวกคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เกิดขึ้นกับตัวคนเอง แต่สิ่งที่เกิดเนี่ย เกิดจากคนอื่นนะ ไม่ได้เกิดจากตระกูล คนอื่นอาจจะทำให้เกิด เช่น สมมตินะ เจ้านายเขาอาจจะสั่งคุณเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ หรือไปติดต่อกับ หน่วยงานที่เป็น บริษัทชาวต่างชาติก็ได้ อันเนี้ยคือของแต่ละคนนะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึง ถ้ามองในมุมลบเนี่ยมาถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น เช่นอะไรล่ะ เอายกตัวอย่างเรื่องการเดินทางเมื่อกี้ ทีแรกเขาสั่งให้เราเดินทางใช่ไหม พอมาไปไปเขาสั่งยกเลิกการเดินทางไม่ต้องไป เดินผ่านไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วอันเนี้ยก็คือก็ต้องดูว่ามันเปลี่ยนแปลงมันเป็นในเรื่องแบบไหนบริบทของแต่ละคนมันเรื่องอะไรนะคะอันนี้ให้ดูของแต่ละคนเลย ทีนี้ที่ตำแหน่งของสุภาพมั่งตำแหน่งสุภาพก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้การเดินทางต่างประเทศหรือการไปติดต่อ สื่อสารต่างๆก็มองตรงนี้เป็นดาวที่กับดาวเสาร์แสดงว่าบางที กับผู้หลักผู้ใหญ่คุณอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันไม่ตรงกัน หรือแม้กระทั่ง เขาเรียก การเดินทางก็ได้การเดินทางติดต่อสื่อสารอะไรอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างแต่นาคิดว่าถ้าคุณเป็นคนใจเย็นและอดทนเนี่ยปัญหาต่างๆตรงนี้ มันคลี่คลายได้ในทางที่ดี นะคะ ทีนี้เราที่ตำแหน่งกัมมะมั่ง กัมมะคือเป็นดาวพุธกับดาว พระราหู อันนี้เป็นคู่วิวาทะคู่วิวาทเป็นคู่ขัดแย้งแสดงว่าการงานของคุณน่ะ ต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น แก้ไขยังไงก็ต้องดูว่าปัญหาของแต่ละคนเป็นเรื่องของอะไร หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดการเจรจาต่างๆพวกสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยที่ติดต่อการคอมเมนต์เนี่ยให้ระวังเลยว่าการคอมเมนต์ของเขาการคอมเมนต์ของเราอาจจะทำให้ต่างคนต่างไม่พอใจกันเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามหน้างานของแต่ละคนนะ จะแก้ไขปัญหากันยังไงมันก็แก้ได้กันเนี้ย เราก็พูดจากันให้ดีๆ อย่าไปถ้ามีปัญหาคือ ก็อย่าไปทะเลาะต่อเถียง แล้วก็ขอโทษ กันเนี่ยนะคิดว่าปัญหาตรงนั้นน่ะ มันจะช่วยคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะก็ฝึกอยู่2คำอ่ะพูดคำว่าขอโทษกับขอบคุณเนี่ยให้ชินปาก2คำนี้สามารถช่วยให้สถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันดีขึ้นได้นะ สถานการณ์ที่มีปัญหามันดีขึ้นได้อ่ะพูดอย่างเงี้ย ฝึกไว้เถอะให้ชินปากให้ชินปากตัวเอง ทีนี้ในเรื่องของรับผลบ้างเห็นไหมรับผลก็อาจจะเกิดจากการ เป็นเรื่องอะไรบ้างอ่ะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นก็ได้ เป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ ดาวอังคารคือการขยันอดทนของคุณแหละทำให้เกิดลาภจะเกิดรูปแบบไหนก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ แม้กระทั่งดาวเกตก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอก็สามารถให้ลาภผลคุณเองได้เหมือนกัน จะให้มาในรูปแบบไหน บางคนอาจจะเป็นรูปแบบถูก ลอตเตอรี่ก็ได้ บางคนอาจจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้ในรูปแบบของมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือก็ได้นะ ตามหน้าเงิน ตามหน้างานหรืออันนี้ของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ การงานที่น้าบอกว่า เราคิดว่า อาจจะมีบางคนน่ะที่เขาอยากจะลาออก มาทำธุรกิจของตัวเองนะคิดว่าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งลาออกให้อยู่ที่เดิมก่อน ทำ ไปนั่งดูดวงว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหมถ้ามีก็ทำแล้วดูในเรื่องหุ้นส่วนกับบริวารแต่ถ้าไม่มีนำเงินไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวม แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆไม่แนะนำให้เงินกู้ส่วนใครที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณก็ต้องศึกษาธุรกิจให้เก่ง รู้เรื่องของปัญหาด้วยมีปัญหาอะไรบ้างที่ทำมาอะไรเนี่ยนะ ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จ ธุรกิจแบบนี้เจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องการทำงานเนี่ย คุณก็ต้องดูว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราหรือเปล่าเช่น ความขยันความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปไหมให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองอ่ะคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน ดูหุ้นส่วนบริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาคือ ปัจจัยภายนอกโควิด ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไรบ้าง ตัวผลิตภัณฑ์ ตัวบุคคลการตลาดระบบวิธีการทำงานหรือจะนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะอันนี้ดูปรับตาม อาชีพและธุรกิจของแต่ละคน ทีนี้ลองดูที่ตำแหน่งวินาศมั่งตำแหน่งวินาศเนี่ย เรามองได้2มุมเหมือนกัน มุมบวกก็คือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ คืออะไรคนใกล้ตัวเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อน ร่วมงานหรือการ connection ต่างๆก็ได้แต่ตรงนี้เป็นดาวศุกร์กับดาวอังคารก็มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรอะดาวศุกร์กับเรื่องของการเงินก็ได้หรืออาจจะมีการเงินลับๆที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ยแล้วไม่ได้บอกใครเนี่ยคุณอาจจะเอามาใช้หมุนก็ได้หรือทหารตำรวจก็ได้ทีนี้คนในเครื่องแบบอะ ก็ต้องไปดูว่าบริบทชีวิตเราเกี่ยวข้องกับ คนประเภทไหน และถ้ามองในมุมลบเนี่ยก็ไม่ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยด้วยก็คือใครบุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้ทั้งหมดนี่แหละ ก็สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคให้ตัวคนเองก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรารู้เรื่องของสุขภาพสุขภาพมีเรื่องอะไรบ้างล่ะ ในเรื่องของคอหลอดลม ก้นกบ แล้วก็ความเครียดความวิตกกังวล แล้วก็เรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม แล้วก็ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สุขภาพก็มีตามนี้เนาะ ทีนี้ทุกคนก็มีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีเลยใช่ไหมคะ เราสังเกตในเรื่องของไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาที่ออกกำลังกายละ จะออกแบบไหน เอาที่คนชอบทุกคนถนัด แต่ถ้าน้าแนะนำคือเป็นการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือน ทดลองดูนะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงก็จะเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมสูงอายุละ ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะแข็งแรง ทีนี้เตือนเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้าเอง ซึ่ง 20 ปีที่แล้วเคยไปดูดวง ตอนนั้นดูดวงไม่เป็น ก็ถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ จะต้องตัดเล็บตัดผมเงินอีก 3,000 ซึ่งเราว่ามันไม่ใช่ ก็เลย ทำตามหลักศาสนาพุทธของเราเนาะ ไปทำบุญถวายสังฆทาน สวดมนต์ นั่งสมาธิ เราก็ทำมาเรื่อยๆแหละ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็อีกหลายปีต่อมา มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นมาได้ตลอด มีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่ ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นผลบุญที่เราทำมาตลอดนั่นแหละ ช่วยเหลือให้เราผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ แต่ คนก็มีความเชื่อไม่เหมือนกัน ทีนี้นักเลยแนะนำว่าถ้าไปเจอแบบนี้ให้ไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปขอพรท่าน ล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบ ผ้าถุงแม่คุณอะเอามาครอบหัวตั้งแต่ หัวจรดปลายเท้าก็ช่วยได้ และใครที่การเงินที่ติดขัดใช้ผ้าถุงแม่พกไว้ในกระเป๋าสตางค์อะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น้าคิดว่า ทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย แล้วไม่ต้องเสียเงิน แล้วใครที่สิ่งที่ใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธินี่แหละ แต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติถึงจะเห็นผล นะก็ขอแนะนำการนั่งสมาธินะ การนั่งสมาธิของนะที่ศึกษามาหลักสูตรก็มีการเดินจงกรม นั่งสมาธิและบริกรรมคำว่าพุทโธไว้ที่ไหนเขามีที่เลือกคือ หน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบเอาไว้ส่วนไหนเราก็ไว้ที่ส่วนนั้น เราก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อย ทำกันทุกวันเนี่ย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันนึงกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนต้องมีของเก่าแล้ว กระปุกออมสินใบนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหา จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติรู้ แล้วคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย หรือโรคเครียดต่างๆ ก็หลักการเดียวกัน เวลานอนก็พุทโธไปเรื่อยๆแหละ โรคต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้นะขอพูดถึงเรื่องกรรมนะ กรรมเนี่ยมี2ประเภท คือกรรมดี กรรมไม่ดี กรรมคืออะไร คือการกระทำ กรรมของเราคือการกระทำของเรานี่แหละ ไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ก็ตามหลักคำสอนของศาสนาที่แต่ละคนนับถือ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ จะทำให้สิ่งต่างๆที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป แต่ทุกคนน่ะก็เชื่อจากปากน้าไม่ได้ ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคือการทดลอง อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ สุดท้ายชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีสุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนสามารถตัวรอดกันได้ และปัญหาต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ยนะ เป็นแบบทดสอบอย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงน้องหมาของเพื่อนข้างบ้านบ้างก็ถือว่า เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็เสียงรถบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ